ก็กราบสวัสดีครับเพื่อให้พี่น้องมื้อนี้ข้าวหอมก็ พาพี่พี่น้องมาเข้า ป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ มาสวยๆครับ พระตีของเพ้นน่ะ ยังค่อยออกจากบ้าน มามาเบิ่งกันครับมาลุ้นกัน ว่าจะหมานส่ำใดครับมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง นี่ครับโอ้กำลังผุดครับพี่น้อง กำลังผุดดิน นี่ ดอกสวยๆเลย โอ้ยนี่ครับพี่น้อง อืม ใหญ่ๆงามๆครับ ใหญ่ๆสวยๆเลย อืม มีแต่ดอกตุ่มๆครับ คือยามกลางคืนนี่ เขาเจ้าสิมาไต่ครับ ยามกลางเว็นก็เลยมีแต่ดอกจั่งซี้พอตกกลางคืนมามันก็สิบาน ไปครับมาลุ้นต่อครับ นี่ครับพี่น้องดอกจุ่มๆดอกจุ่มๆ นี่ครับพอตกตอนเย็นมาก็สิบาน เต็มที่ คนมาไต่ยามคืนก็สิเห็นง่ายครับ แต่ตอนมาหายามกลางเว็นเนี่ยมันก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับจุ่มจุ่ม หลุดมา นี่ครับ จุ่มจุ่มสวยๆครับพี่น้อง อืม ครับ นี่ครับสวยๆจุ่มๆ นี่ครับเจอแล้วสองดอกสองจุ่มสองจุ่มสองจุ่ม ขาดเลย นะครับ หนึ่งสองดอกครับสวยๆครับ นี่ครับหนึ่งดอก ครับสองเกรนสองเกรน ครับ ดอกนี้บานละ จะโรยละ พี่น้องมาโผล่เห็ดปวก สามดอกครับพี่น้องอุ้ย มันมันครับพี่น้อง มันมัน มาพอเห็ดปวกสามดอก นี่ครับดอกหนึ่งโอ้ยหอยคนเหยียบแปดแปด นี่ครับ โอ้ย รอยเหยียบจนแบนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หาไปเรื่อยครับพี่น้อง ยังไม่ทันคำ นี่ครับพี่น้อง กำลังผุดที่จากดินนี่ กำลังผุดจากดินครับพี่น้อง นี่ดอกนึง นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง อืมดอกดอก ดอกหนึ่งครับพี่น้อง อืม บานละ ชมกันครับ เปิดทีละน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ มาได้อีกแล้วหนึ่งดอก สวยๆครับ นี่ครับน้อง ดอกจุ่มๆสวยๆนี่ กำลังโผล่กับมีครับนี่พี่น้อง กำลังโผล่กับมี นี่ นี่ นี่ครับดอก แดงกับบานเต็มที่แล้วครับ เปิดแล้วหนึ่งดอก สะสมไปเรื่อยครับทีละดอก สวยๆครับ พี่น้องกำลังโผล่ นี่ครับกำลังโผล่จากดิน สวยๆครับ งามๆเลยครับ สะสมไปเรื่อยครับพี่น้อง สวยๆงามๆครับ นี่ครับ เก็บสะสมแต้มไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับพอแล้วหนึ่งจุ่ม สวยๆครับ เอาจุ่มๆเนี่ยครับ โอ้ย ครับ โอ้ยเกือบเหยียบครับพี่น้องอืม นี่ครับพี่น้อง อือหือลองดูพี่น้อง อยู่ใต้นี่ นี่ครับให้เขาเคลียร์ไปไหมกระเจ้าก็ยังหลงเหลือไว้ให้อยู่ นี่ครับ ดอกงามๆ นี่มาพอเห็ดเผิงครับพี่น้อง โอ้ดอกสวยๆเลยครับ นี่ครับ ดอกสวยๆ สะสมครับสะสม นี่ครับหนึ่งดอก นี่ครับสวยแล้วดอกบานสะพรั่งเลย ถ้าผมไม่เห็นตอนนี้ก็ ตอนเพิ่นมาไต่ก็สิเละแล้วครับ ก็สิร่วงโรยแล้ว ถ้าไม่มาเจอตอนนี้ ตอนเย็นร่วงโรยเลย ครับเก็บเล็กผสมน้อยสะสมไปเรื่อย ทีละดอกทีละดอกครับ นี่ครับ ได้ละหนึ่งดอก นี่ครับ ตะเปาะเตะเปะครับพี่น้อง ตั้งผุด แมลงเนี่ยบานสะพังเต็มที่เลยครับ กำลังตูมสวยๆครับพี่น้อง เจออีกแล้วสองดอกสวยๆ บานแล้ว อุ้ย ขาเปื่อยแล้วครับ ขาเปื่อยแล้ว นี่แหละครับ แต่ปล่อยไว้ก็ขาก็เปื่อยง่ายครับ ครับ นี่ครับ บ่ายสองแล้วครับ เริ่มหิวข้าวแล้ว แล้วก็สิพักกินข้าวก่อนสักพักเด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็ บ่อดินอยู่กลางโคกกลางป่าครับ เดี๋ยวข้าวหอมพักกินข้าวสักพักก่อนครับ ค่อยพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง อืมพี่น้อง เจอเห็ดผึ้งหน่อยนึง อุ้ยเจอเห็ดปวก ปวกเห็ดปวกเห็ดปวก อืม ใช่ไหม ไม่ใช่พี่น้อง บ่แม่นนึกว่าเห็ดปวก ครับนี่ก็มาเก็บเห็ดต่อครับพี่น้อง นี่ครับ เรากำลังบานกำลังตูมครับพี่น้องกำลังบาน <coughs> กำลังขึ้น กำลังขึ้นครับพี่น้อง นี่ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วด้วยครับ เห็ดกำลังขึ้นรับซุ้มมาไต่ยามกลางคืนครับพี่น้อง ซุ้มมาไต่ยามคืนนี่ครับพอดีเลยครับนี่ นี่ครับอีกดอกนึง นี่ครับอีก ดอกกำลังบานเลย นี่ดอกล้นละ นี่ครับ อืมนี่ครับดอกนึง อืม เปื่อยละ อืมนี่ครับ กำลังจูมเลย กำลังเบ่งบานรับยามค่ำครับพี่น้อง ครับพี่น้อง กำลังขึ้นครับพี่น้อง กำลังบานใส่ยามค่ำ นี่บานตะวันเลยครับ อืม ใช่ไหมเนี่ย อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เนี่ยค่ำแล้วครับ สามโมงครึ่งแล้ว สามโมงเย็นครึ่งแล้ว หาไปเรื่อยๆครับ เกือบไม่เห็น อืม นี่ครับ โอ้ย สองดอกครับพี่น้อง สวยๆ สวยๆครับ สวยๆ แต่อากาศมันเย็นแล้ว อืม นี่ครับเจออีกแล้วสามดอก งามๆครับพี่น้อง ครับนี่ก็คือทางไปหาเห็ดครับ นี่ป่าเห็ดอยู่ทางนี้ครับ มันเป็นป่ายูคาครับ นี่ครับถนนหนทาง รถเล็กรถน้อย ปิกอัพ มาเพิ่งกลับก็มีครับ นี่ก็ข้าวหอมก็ใกล้เวลาสิได้กลับแล้วล่ะครับ นี่ก็ย่างไปหารถไปเรื่อยๆ หาเก็บไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ บานแล้ว ครับ นี่ก็ ค่ำแล้วครับ ข้าวหอมก็ สิพากลับบ้านนี่ครับบัด อันนี้ก็ สรุปครับ ได้พอได้แกงครับพี่น้อง นี่ ได้จากแกงใหญ่ๆนี่นะครับ แต่มื้อนี้ก็ข้าวหอมก็ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับเด้อ สำหรับพี่น้อง ที่ติดตามรับชม ก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับ มื้อหน้าโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ